ดีไซน์ทีวี
สำหรับคลิปที่จะได้ชมต่อไปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคนกดไลค์แล้วก็ไปดูกันเลย ดีไซน์ดูสิหูขนมเยอะแยะเลยเอาเลยค่ะอยากได้อะไรเลือกเลยลูกมากับแม่ไม่ต้องห่วงเต็มที่เลยค่ะหยิบเลย
ว้าวจริงเหรอคะแม่หยิบได้ทุกอย่างเลยเหรอคะ
จริงสิลูกเอาเลยอยากได้อะไรหยิบเลยค่ะ เอามาให้หมดเลยอยากได้อะไรอ่ะ หูเยลลี่ลูกตาเหรอเอาสิเอาอะไรอีกไหนไหนเอาไหนอีกดีลูกอันนี้เหรอหู ไหนไหนไหนน่ากินไหนไหนน่ากิน เฮ้ยนี่ดีไซน์ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวดูก่อน นี่
มันเป็นลูกอมเลย
นี่เอาไหม นี่ดีไซน์อันนี้ช็อกโกแลตหรือเปล่าวะเนี่ยใช่แล้วช็อกโกแลตเอาไหมลูก
เอาค่ะเอาให้หมดเลยค่ะ
อ่ะ หยิบไปเลย
แม่หนูเอาอมยิ้มอันนี้หมดเลยนะคะ
ไหนอมยิ้มอะไรลูก
ค่ะ
อ๋อจุ๊บจุ๊บเหรอหูเอาสิลูกไปใส่รถเข็นเลยค่ะ พอหรือยังลูกเอาอะไรอีกไหม ยังไม่เยอะเลยเนี่ยเอาอีกสิลูกเนี่ยในนี้ในนี้ก็ยังมีอยู่
เอาอันนี้ไปเลยค่ะ
โอเคใส่มาเลยค่ะอ่ะจะเอาอะไรก็หยิบมาเลยลูก เอออ่ะยกแพ็คไปเลยค่ะลูก โอเค เอาอีกไหมลูก
พอแล้วค่ะแม่แค่นี้หนูก็จะกินได้เป็นเดือนแล้วค่ะ
หรอพอแล้วหรอยังไม่เยอะเลยนะเนี่ยอะพอก็พอไปจ่ายตังค์กันค่ะป่ะ ไปค่ะ ไปค่ะดีไซน์ลูกไป
ว้าวขนมเต็มเลยค่ะแม่หนูขอซื้อขนมได้ไหมคะ
ขนมอะไรอะลูกโอ้โหมีแต่ขนมอะไรก็ไม่รู้ขนมไม่อิ่มทั้งนั้นเลย
โห แต่มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะแม่หนูขอซื้อนะคะ
จะเอาอันไหนอะลูกกี่บาทไหนดูดิ
นี่เอาอันนี้ค่ะ อันนี้ก็น่ากินน่ะ ด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลูกทำไมเลือกหลายอันจังเลยกี่บาท ไหนแม่ดูสิ ไหนกี่บาทลูก
อันนี้สิบบาทส่วนเยลลี่ลูกตาลูกละยี่สิบค่ะรวมทั้งหมดนี่ก็เป็นห้าสิบเองค่ะแม่
โอ้ไหนดูดิ เนี่ยนะห้าสิบบาทห้าสิบบาทนี่กินข้าวได้จานหนึ่งเลยนะลูกโอ้โหด้วยแล้วดูดิไม่อิ่มหรอกของแบบนี้ขนมแบบนี้ไปไปซื้อขนมปังดีกว่าเอาไว้ที่เดิมค่ะ
อยากกินเยลลี่ลูกตาอยากกินช็อกโกแลตกับเขาบ้างไม่เคยได้กินเลยได้กินแต่ขนมปังทุกวัน
อ่ะลูกนี่ไงเครื่องเขียนที่หนูอยากได้อยากได้อะไรหยิบเลยลูกเลือกเลยค่ะ
โอเคค่ะ
เอามาเลยค่ะเต็มที่เลยนะลูก
นี่ยางลบน่ารักมากเลย เอายางลบด้วยดีกว่า
อ่ะวางเลยลูกเอาอะไรอีกเลือกเลยค่ะ
ว้าวกล่องดินสอด้วยนะคะแม่
เอาเลยจ้ะลูกวางเลยจ้าสีแม้สีอยู่ทางนู้นเอาสีไหมลูก
ค่ะ ว้าววันนี้สวยมากเลย มีตั้งยี่สิบสี่สีแน่ แต่แพงมากเลยแม่จะให้ซื้อไหมนะ
เอาสีแล้วลูกไหนคะดูซิ
นี่ค่ะ
เอาอันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยอันนี้มีแค่ยี่สิบสี่สีเองมันจะไปพออะไรแล้วลูกนี่อันนี้เลยนี่เห็นไหมอันนี้ไปเลยลูกสี่สิบแปดสีไปเลยอะ
เอาอันนี้ด้วยนะคะสีพาสเทล
มา เอาเลยลูกหยิบเลยค่ะอันนี้ด้วยไหมสีชอล์กก็มีนะ
โอเคค่ะ
สีชอล์กเอามาเลยลูกหยิบมาเลยเฮ้ยสีน้ำสีน้ำก็มีลูกเอาไปให้ครบเลยสีน้ำสีชอล์กสีไม้เอาให้หมดวิดีไซน์นี่อีกเอาไหมแบบนี้เอาไปไว้ก่อนใช้ไม่ได้ใช้ค่อยว่ากันไป
ค่ะ เอาปากกาน้ำไปด้วยนะคะ
เอาเลยลูกหยิบใส่เลยค่ะเอาแบบนี้ไปด้วยเลยนี่นี่ยาฮูนี่แบบนี้ก็มีเอาไหม
เอาค่ะ
เอาสองอันเลยอะ
แม่เอาขวดน้ำได้ไหมคะ
ไหนลูกเฮ้ยได้สิลูกเอาไปเลยค่ะสีนี้ไม่เอาหรอเอาเอาสีนี้ไปด้วยลูกอะอันนี้ค่ะไปโฟเซ่นเอาสีนี้ไปด้วยเลย
อุ้ยแม่สีหนูอยากได้สีค่ะ หนูไม่มีสีใช้แล้วค่ะ
สีอะไรอะลูกต้องใช้หรออ้าวครูไม่ได้แจกให้หรอลูกปีเนี้ย
ใช่ค่ะ ไม่ได้แจกค่ะ
อ้าวแล้วมันต้องใช้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นลองเลือกดูค่ะจะเอาไหนอะลูก
โหวันนี้มีตั้งยี่สิบสี่สีโหวันนี้มีตั้งสามสิบหกสีเลยแน่โหอันนี้มีตั้งสี่สิบแปดสีเลย เอาอันนี้ดีกว่า แม่หนูขอซื้ออันนี้นะคะ อันนี้มีสี่สิบแปดสีครบเลยค่ะ นะคะแม่หนูขอซื้ออันนี้นะคะ
ไหนแม่ดูสิลูกสี่สิบแปดสีกี่บาทอะลูกหูร้อยสี่สิบห้าบาทเลยนะลูกหูตั้งร้อยสี่สิบห้าบาทลูกไม่ไหวหรอกแพงจังเลยเดี๋ยวแม่เลือกให้ค่ะหนูอยู่แค่ปสามเองมันไม่ต้องใช้ถึงสี่สิบแปดสีหรอกลูกนี่ไงนี่ไงลูกเห็นไหมอันนี้ก็มีตั้งสิบแปดสีแน่แค่กี่บาทเองสี่สิบห้าบาทเองลูกเนี่ยถูกกว่ากันตั้งร้อยหนึ่งเอานี้นะคะเราจะได้เอาร้อยหนึ่งเก็บไปซื้ออย่างอื่นเนี่ยสิบแปดสีแล้วลูกอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะใช่ไหมคุณครูบอกให้เอาสีไปเหรอคะอันนี้ก็ได้ละไปลูกไปถูกกว่ากันตั้งร้อยหนึ่งแน่ร้อยหนึ่งซื้อของได้อีกตั้งเยอะนะไปค่ะ